ก็ได้ทุกต้นนะได้แทบทุกต้นขนาดต้นเล็กๆเขายังออกเลยฝั่งโน้นเนี่ยนี่ตัดยอดเขา อันนี้ก็กระจัดกระจาย
เห็นชาวสวนยิ้ม ผมก็ยิ้มตาม
น่ะแงนขึ้นไปสิน่ะน่ะน่ะเห็นมันน่ะเป็นยอดน่ะ
โอ้โห ต้นนี้นี่
นั่นก็แงนไปดิจะไปเจอต้นนู้นน่ะอวดใครไม่ได้เลยเป็นโอ้โหดกก็จนหน้าบ้านน่ะ
เยอะมาก อืม
น่ะเห็นไหม หน้าถนนนะทุกต้นเลยน่ะ ยังบอกว่าโอ้ยชื่นใจอ่ะ ใช้แล้วชื่นใจอ่ะ ตัวนี้ให้น้ำช้าอยู่กับเงาะถ้า ปีนี้นะคนสวนถ้ากักน้ำนะผิดหวังนะไม่ว่าทุเรียนไม่ว่า มังคุด ผิดหวัง
อืม
ต้องไม่กักน้ำตัวไหนที่ไม่กักน้ำมาเต็มต้นเลยนะฝั่งนู้นก็ทำกับทุเรียนนะลองไปดูที่อยู่กับทุเรียนเดี๋ยวจะว่าใหญ่ๆอ่ะ ถ้าอยู่กับทุเรียนนะมันชอบน้ำนะมันชอบปีนี้มังคุดชอบน้ำ นะลองดูเหอะ
โอ้โห นี่ขนาดผมอยู่ห่างประมาณเกือบ20
จริงๆ
เมตรนี่
เนี่ย
แดง แดงข้างนอกเต็มต้นไปหมดเลย
ในพุ่มมองใครก็บอกมังคุดเป็นแบบบอกอู้ดอกทั้งนั้นเลยนี่ให้น้ำวันเว้นวันไง เนี่ย แต่อันนี้ต้องกระแทกน้ำเริ่มออกเนี่ยดูเหอะ ขนาดออกใบอ่อนมาเนี่ยดอกทั้งนั้นเลยอ่ะเนี่ยขึ้นลูกเห็นไหม เนี่ยทุกต้นน่ะลองเข้าพุ่มดูเพราะมังคุดที่นี่เหมือนไม่มีลูก เนี่ยนะแล้วลองเข้าพุ่มตัวเนี้ยเข้าง่าย เนี่ยดูสิเนี่ย
โอ้โหฮะ
เนี่ย
เต็มไปหมดเลย
ออกมาต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวตัวเนี้ยชัดเพราะมันโล่งเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย เดี๋ยวจะว่า ต้นไหนต้นนั้นเนี่ยมาดูเหอะ น่ะแงนขึ้นไปเนี่ยอะไรนักเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยดูเหอะจริงๆ
นี่มังคุดหรือมะยมเนี่ย <laughs> ทำไมมันเยอะอะไรขนาดนี้
เนี่ย ดูอย่างเนี้ยอ่ะอันนี้มันอยู่กับทุเรียนไง ให้น้ำทุเรียนวันเว้นวันเนี่ยยังจะออกอีกเหรอเนี่ยฮะ
โอ้โห
วันเว้นวันเนี่ยดูรูปนี่นะ เห็นไหมเนี่ย ก็มันเนี่ยให้น้ำทุเรียนเนี่ยชุดเนี้ยทุเรียนชุดเนี้ยจะทำสิ้นเนี่ยจะเอาดอกสิ้นเดือนไปแล้วเนี่ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจอ่ะเราจะให้เขาอด
โอ้โห
จะเอาคืนน่ะทำใบอ่อนมาแล้วนะยังมาขนาดนี้อ่ะ เนี่ย
โอ้โห มาเยอะมาก
อีกสวนนึงก็ดกอีกสวนก็ต้นใหญ่ต้นใหญ่กว่านี้ อีกสวนมันมี100 ปีก็มีอ่ะ มันได้ทุกต้นน่ะเนี่ยที่อยู่กับเนี่ยที่อยู่กับทุเรียนเนี่ย ถึงบอกเขาเลยจริงๆปลูกแซมกันอย่างนี้มันก็ดีอ่ะมัน เราให้ทุน้ำทุเรียนนะเราก็ให้น้ำมังคุด ขึ้นต้นโอ้โห บอกมาจากไหนกันนักเนี่ย
โอ้วันนี้ก็ขอบคุณเจ๊สาวนะครับที่ให้มาเข้ามาชมสวนและก็เทคนิคดีๆในการ ทำทุเรียนแล้วก็มังคุดของแกนะครับ
แบ่งปันกัน
ผม
ประสบการณ์เนี้ยแบ่งปันกันเราคนที่ยังไม่กล้าตัดสินใจจะใช้ก็ลองซื้อไปใช้ดู มันต้องทดลองใช้แล้วก็ต้องใช้ต่อเนื่องข้อสำคัญคือตรงเนี้ย เราต้องใช้ต่อเนื่องถึงจะได้ผลใช้มั่งไม่ใช้มั่งเดี๋ยวไปลองตัวนู้นลองตัวนี้เราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันดี เนี่ยตัวนี้ก็ใช้ตัวเดียวจริงๆจนกระทั่ง มาตอนเป็น มันมีปัญหาเรื่องใบทุเรียนเนี่ยนะก็ดูเนี่ย
อืม
ใช้แบบทุเรียนนะใช้เพราะมันอยู่ด้วยกันใช้ฉีดทุเรียนก็ฉีดนี่ฉีดทุเรียนก็ฉีดนี่
นี่ฮะ
แล้วต่อไปคาดว่าผลไม้ทุกอย่างต้องสะสม
ครับ
เพราะถ้าเราไม่สะสมไม่เตรียมการไว้เนี่ยเกิดถึงจังหวะมันออกได้ไม่มีแรง ไม่มีกำลังเพราะไม่ได้สะสมอาหารไม่ก็ไม่ค่อยออก เคยแม้กระทั่งฝังเข็มนะสวนที่เนี่ยฝังเข็มแบบทุเรียนยังไม่ออกเลยถ้าเราไม่สะสมอ่ะ
ครับ อืม
เนี่ยเจ๊สาวฝังเข็มนะไม่ใช่ไม่ฝังซื้อยามาฝังโดบแบบทุเรียนเนี่ยเป็นหมื่น
เพราะว่าเจ๊สาวกำลังจะบอกว่า คู่หูเวอร์แพนนี่เพียงพอสารอาหารเพียงพอ
ใช่ใช่
แอบทำอะไรกันเอ่ย
คุยกัน คุยกันเลยคุยกันน้องก็เนี่ยถ้าเราไม่สะสมไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แหละถ้าไม่สะสมกำลังมันไม่มีถึงเวลาเราอัดน้ำไปมันก็ออกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ มาดูในโคนเขาสิอยู่ตรงนั้นจะเห็นนะเข้าโคน
เห็นเนี่ยเยอะแยะไปเนี่ย
ของเข้าต้นของเขาอะสวนบนก็เหมือนกัน
น่านะเยอะแยะเลย
อ่ะ
ของเจ๊ออกยัง
ก็เนี่ยก็อย่างนี้แหละแต่ว่าน้อยกว่าของเขา
น้อยละดีแล้วไอ้อย่างเงี้ยเจ๊ต้องมาไล่ให้เปลือง
<laughs>
ไม่มันหลายรุ่นไง
อ๋อได้หลายรุ่นนะฮะ
มันหลายรุ่น
เฮ้ยของเจ๊เป็นรุ่นเดียวนะเนี่ย
ดีน่ะรุ่นเดียวน่ะ
เธอดูอย่างเจ๊รุ่นเดียวน่ะ
ใช่ลูกไล่ๆกันหมดเลยเนี่ย
ก็เจ๊อัดน้ำตุ้ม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 แล้วตอนนี้เจ๊หลีน้ำนิดนึงกำลังแต่ต้นนู้นจะเพิ่มน้ำให้มันสลัดลูก มันบานเต็มที่แล้วไงมากไปต้นนั้นอ่ะ
ที่บ้านไม่รุ่นเดียวอ่ะเอามีสี่รุ่นไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริง ก็รุ่นบ้านรุ่นไอ้มะเขือพวงแล้วก็รุ่นไอ้ปากกาแล้วก็กำลังแตกอยู่เนี่ย สี่รุ่นแล้ว
เหรอเจ๊รุ่นเดียวเลยเนี่ยแต่ว่ามีบางต้นอย่างส่วนบางต้นเนี่ยที่เรากักน้ำอ่ะกักน้ำหมายถึงที่ไม่ได้อยู่กับทุเรียนอ่ะ ลุงให้กักน้ำน่ะ ก็โอเคอ่ะเนาะเพราะอย่างเห็นไหมล่ะในผลจริงๆนะเนี่ย ใช่อ่ะ มันมากนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไล่ ที่แรกก็แล้วว่าดีๆตัวนี้แต่มากไป แต่เดี๋ยวมันก็สลัดออกแต่ปีก่อนบอกก่อนนะขู่ที่เราใช้นะดกยังไงลูกที่เหลือเขาก็โตธรรมดามันไม่โตนะปกติเราใช้ไม่โตนะ
ครับ
แต่เราใช้นี่มันโตอ่ะเจ๊ถึงไม่กลัวอ่ะอัดน้ำแต่ส่งเลยอ่ะเพราะของเราโตอ่ะเพราะปีก่อน2 ปีเราใช้เรารู้แล้วไงอยู่ในพุ่ม ช่อหนึ่งตั้งหลายลูกแล้วมันก็สลัดแต่ส่วนมากมันจะสลัดลูกริมนะ แล้วที่เหลือมันโตถ้าสลัดลูกกลางเหลือก็โตอีกอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่กังวล
อืม
ธรรมดาถ้าดกมากๆอ่ะสลัดแล้วไม่โตนะ แต่ใช้คู่หูโตอ่ะเจ๊ก็มั่นใจเจ๊เพราะเจ๊ใช้มา3
ใช่
ปีแล้วเนี่ยดู เอ้ยเธอดูลูกกี่เขียวปึ๊ดเลยเนี่ย
เขียวปึ๊ดเลย
เนี่ย ฉีดเองเนี่ยที่บ้านฉีดเอง ถ้าที่สวนน่ะให้เขาฉีดต้นสูงแต่มันกระดกที่สวนเจ๊อะ ในพุ่มง่ายแดงไปหมดให้น้ำ2 ชั่วโมงอ่ะ แต่นี่มันวันเว้นวันน่ะวันเว้นวันน่ะ ให้แต่น้ำเนี่ยเพราะปีนี้ เจ๊ว่าของชอบน้ำ
ใช่
เนี่ยลูกเขียวเขียวน่ะอ่ะ
เกี่ยวลูกใหญ่แล้วนะ
โอ้ยังมีอีกเราบอกว่าพอแล้วว่ายังจะออกอีกเนี่ยแล้วคุยเนี่ย
<laughs> พอแล้ว
พอแล้วนะเนี่ยต้นเนี่ยมันพอแล้วออกอีกทำไมไปที่อื่นมั่ง
ให้แกออกอีก
ไปที่อื่นบ้าง
เนี่ยมันนั่น
สวน
ที่อื่นก็ยังบนอยู่อะยัง
ลูกลิง
สวนอื่นกำลังอยากจะให้ออกอยากจะให้ออกอยู่นะ
ไม่เห็นยังไม่เห็น
เจ๊บอกเจ๊ว่าพอแล้วแบ่งไปที่อื่น
เจ๊สาวบอกว่าโอ้โหที่สวนนี่ออกจน
ก็เนี่ยก็ดู
ออกจนปวดหัว
เนี่ยก็ดูเนี่ยเจ๊ก็บอกกัน ไม่อ่ะ แล้วยิงอัดน้ำมันยิงออกอ่ะ จริงๆเนี่ยก็เจ๊ให้น้ำวันเว้นวันเจ๊ทำทุเรียนเจ๊จะเอารุ่นล่างอ่ะทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวปลายเดือนเนี่ยเจ๊ทำเนี่ยนะเดี๋ยวจะทำใบต้องให้ใบเสมอไง เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เจ๊ก็ สะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ กักน้ำเปิดตาดอกแล้วก็เดี๋ยวก็ทำดอก ทุงน้ำได้แล้ว เรากะเวลาของเราว่าให้ทุเรียนออกดอกช่วงไหนช่วงไหน แต่มังคุดบอกว่าพอแล้วไปออกต้นที่เขาไม่มีหรือสวนที่เขาว่านั่นมั่ง มันเยอะมันก็มันเยอะที่คนเก็บมันเบื่อนะถ้าหางลูกมันสวยอะ
เนี่ย
แต่ไม่เป็นไรอะ
เก็บกันยาวอ่ะปีเนี้ย
คู่หูช่วย ไม่รู้ก็ของเจ้เนี่ย
อืม
ก็มันสี่รุ่นไปแล้วอ่ะ
ของเจ้กันเนี่ย
อ๋อของฝั่งบ้านเจ๊สี่รุ่นไปแล้ว
เออก็นี่เองเนี่ยอยู่ตรงนั้นเอง
เลย เนี่ยติดข้ามตัวนี้ไปเองอะเลย
อ๋อ
อ่ะ
ทีหลังแก้คู่หูไปใช้จะได้รุ่นเดียวเนี่ย จริงๆเธอดูของเจ้เนี่ย มันเป็นจริงๆนะพูดถึงว่าใครว่าไม่เอาเจ๊จะเก็บรุ่นแรกแต่ก่อนเขาอย่างเงี้ยทุกปีอะค่ะมันค่ายาได้ก่อนเขาเพราะมันออกไปอ่อนเร็วไง
เนี่ย
ทุเรียนมังคุดเนี่ยพอเจ๊เห็นดอกนะเจ๊ไม่ได้เอาดอกพอเห็นดอกปุ๊บเจ๊มองกระจายกระจายเจ๊อัดเลยให้เอาใบให้เป็นใบอ่อนแล้วมันดอกมันจะไหลตามมาเลย เป็นแบบนี้แล้วก็จะคุมลูกให้เราด้วยถ้าเราเอาลูกเยอะเพราะต้นนี้มันไม่ได้แตกใบอ่อนถ้าลูกเยอะเกินไปมันก็เป็นขี้กากถ้ามันไม่สลัดเนี่ยแต่อย่างนี้ทำอยู่ในพุ่มไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเป็นลูกเดียวลูกเดียวมันจะโตเร็วเว้ยขึ้นลูกปุ๊บโตเลยไม่ต้องไปแข่งใครไง
ไม่ต้องกลัวแพ้น้อง
บอกอูค้าอัดน้ำไปเลย ฮะ
ไม่ต้องกลัวแพ้น้อง
ไม่แพ้อะ แต่เจ๊ใช้ตัวนี้เหมือนทุเรียนมันก็โอเคอ่ะมันก็ช่วยได้อ่ะมันก็ช่วยได้ถึง 70-80% สบายใจได้ มีอยู่ปีเจ๊ขาย3 ลัง 20,000 3 ลัง 20,000อ่ะเก็บมังคุดอ่ะ
โอ้โหมังคุดนะฮะ
มังคุด3 ลัง 20,000อ่ะ
ไม้
250ขายรวมอ่ะ
ปีที่แล้วขายได้ลังสกา4,000
อ๋อครับผม
ก็ปีที่ถ้าอยู่ในเกณฑ์200เราก็พอใจแล้วที่นี่จะได้200ตลอดอ่ะส่วนมากแต่ปีนั้น250
ผ่านมาเนี่ย
270มีอยู่ปี3 ลัง 20,000เก็บมังคุดยิ้มเลยอ่ะ
<chuckles>
ล้างตรง
สามลัง20,000 นะครับ
3ลัง 20,000น่ะ
นี่ฮะ
เราถึงพยายามทำรุ่นนี้ให้มันออกไง
วันนั้นเอาไอ้นั่นมาให้
อ๋อเจ๊ว่าใครเอามาวะ วางแล้ว
ครับก็เป็น
ใครมันบางวันยา
ของดีแน่นอน
ความภูมิใจนะครับ
กูเปล่าว่า
พิสูจน์
ของ
พิสูจน์ยอดว่าใคร
ชาวสวนนะครับ สวนสาวสุขใจนะครับ
เร่งต้นเร่งผลเร็วไว
ที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับแล้วก็ปุ๋ยตราหญิงเกษตรอย่างต่อเนื่องนะครับ
ที่เกือบเช้าตายกลับงอกงามดี แตกดอกแตกช่อก็ทันใจ
แล้วก็ ให้เทคนิคดีๆนะครับ ในการทำสวนนะฮะ
กำไรได้เห็นกันทันท
ของสวนเจ๊สาวเขาเองนะครับ
ี กันเชื้อรา
ในการให้น้ำแล้วก็ทำสวนนะวิธีทำนะฮะ
แมลงคุกคาม ดินดีสวยงามใช้เวิลแพลนรวยทันใจ
โอเคนะครับก็ ขอฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ
เร่งรากเร่งใบให้ลำต้น
ให้เป็นกำลังใจให้กับ
เร่งดอกออกผลเพิ่มกำไรเสริมภูมิต้านทานป้องกันโรคภัย
ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายนะครับ
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนใช้แล้วร้องโอ้โห ฟักแฟงบวบและแตงโมเผือกมันหัวโตข้าวดกรวงงามเวิลด์แพลนของดีแน่นอนมี